โอ้ยอย่างมืดจังเลยนะ
หืม
อย่างมืดจังแท้
เอ้ามันบ่มีแสงเนาะ
แล้วก็ฟาดตรงนี้แปะลุงแปะลิงก์ติดตามได้ช่องทาง
เออ
ลิงก์ติ๊กตุ๊กติ๊กตอกมาเด็กก็ได้ ไม่ค่อยได้ดังเหมือนเดิม
เอาก็ โอ้ TikTok กระดังแล้วมันดี
แปะลุงแปะเฟซให้ได้สิ
เฟซอยู่ไหนเฟซ ซื้อหยังเฟซอ่ะ
แล้วเจ้าเคยเห็นเอ๊ะคือเอ๊ะคือติดตามติ๊กตอกเจ้าอยู่
ฮะ
เอ๊ะ
ติดตามดิ <laughs> เปิดให้เปิด ได้ไรบ่ตายาย ได้ไรอยู่บ่
พอได้แรงอยู่
นะ ไปหยัง
ปลาน้อย
ไปนะ ชุบชุบ โอ้ย บ่ขึ้นเอาหาดิน อืม เอาวานเอาหรือจังไดนะติ๊กเอานี่ติ
วันทั้งจิกทั้งวันทั้งจิก
วางวานทั้งติดติ๊ก โอ้ได้ปลาใหญ่อยู่ จักโตนะ ปลาขาวหางแดงอ่ะ
ตัวสามจุด
ขอบคุณครับ โอ้ใจเก่งจังวะ
โอ้ตาอย่างบ่กินเดือก่อนนู้น
โอ้ อยู่ได้ตั้งแต่ยายเที่ยงแล้วนะ
ไปไปโมงแล้ว
เออบ่ายแล้วนะ
โอ้
เก่งเก่ง บ่เวลาเฮ็ดหยังแล้ว บ่ค่อยอยากเข้าดอก คันได้เฮ็ดอะ เห็นบ่ <laughs> บ่คือนอนอยู่บ้านซื่อๆ <laughs> นอนอยู่บ้านซื่อๆนี่อยากเข้าอยากน้ำจังแล้ววะ หมานไหม เออ หมานไหม
ก็พอได้อยู่นะ
เออ ได้ปลานิลบ้าง
โอ้ใช่จริง
โอ้
ผมตอนนี้มันก็ได้หมดอย่างมานั่นผมไม่เชื่อ
หมานไหมครับหมานอยู่ไหม พอได้บ่
โอเคตะเพียนสองตัวนิดเดียวพี่
เหรอตัวใหญ่ไหม ตัวน้อยตะเพียนน้อย โอ้มีแค่นี้คนวันนี้ เอาไหม โอ้ต้องอยู่กับตารามวะมื้อเนี้ย
มันเยอะเงี้ยหรือว่าเราเยอะป่าก็ละ
<laughs> พอ พอขึ้นมาอ้าว โมเมนเลยอย่าอ้าวเลย ขึ้นมา
เอ้ยเป็นที่หอจักรนอนมาแล้ว
เสีย
ฮะ
โอ้สุดที่วะ
โอ้ยคือเป่ายงเท่าล่ะ
เฮ้ยโอ้ยน้อยนะตักกูเนี่ย
แต่เพียนน้อยวะ
ตักวะ ตักว่าเสียหัวเสียผมเนี่ยเนาะ
เอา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 เปิดวานไปแล้วเปิดวานไปแล้วตัวใหญ่อะ โอ้ยแบบนี้นะ
โอ้กูกับคนบ่เนี่ย
เออ แน่นอนเลย
ใช้ได้ใช้ได้บ่
ใช้ได้ใช้ได้อย่าล้วนอย่าล้วน
ใช้
โคตรมาล้วนๆนี้
<laughs> เออล้วนกับตารามมาได้เลย
อ้าว
เอ้า
มันแบบไหนล่ะ
แล้วมันกินอะไรยัง
มันกินกับไข่หมาจ้ะ มันเป็นเจ้าของทำนะ
<laughs>
แต่ไม่เกี่ยวกับเรานั่นแหละแต่นี่เราของเราฝีมือ เราเป็นฝีมือเก่ง นะ
ของใคร
ไม่รู้ละ ไปก่อนละกู โอ้ยไปแล้ว
<laughs> มากับดวงแท้วะ
ไปดวง ลงเบ็ดก่อนลงเบ็ดอ่ะ
เบ็ดของใครเหรอ
ฮะ โอ้ยเดี๋ยวไม่ได้นะ
เออ
อ่ะแล้วมันมา
มันติดอยู่ก่อนดิ
ฮะ
บอกข้าแล้วมันเล่นมาตำ
อืม เล่นมาต่ำเนี่ย
เบ็ดตะลามโยน
เฮ้โซแคล
โอ้เขากระจุกอย่างแงงห้างเขาจะมาหลุดเนาะ
เอาก็มันเจ็บมากมันมันเล่น
โอ้ได้ดงเบ็ดด้วย ได้ดงเบ็ดด้วยโอ้โห
โอ้
ได้สองอย่างเลย
ดวงดวงดวง
โอ้ยังเห็นเลย
เบ็ดไว้อย่าง
ตัวจุดห้า
อ่า
กินเบ็ดไห่คาดเนาะ
มันก็ยังกิน
ว่ามันจนผูก
มันกินนี่อายุกว่านั้นเนอะ
มันเคยผูกคือโคกอันเนี้ยไอ้ที่อันเนี้ยลูกมุนอ่ะ
อืม อืมอันนี้อันนี้อันนี้ศูนย์จุดห้า
สงสัยมันเออ
ถ้ามันศูนย์จุดห้าไงแค่แบบนี้
เออ
โศกโศกดวงดวง
โอ้เทียนแดงอีกแล้วตัว
ตะเวนแดง
เอาดูดิดูเอา
อ่ะหลุดอีกอ่ะ ได้ไหม ได้อยู่โอ้หางแดง
ตา
หางแดงอีกแล้ว
โอ้ย ตายแล้ววันนี้ทำงานฟรีวันนี้ เอาไหมไม่เอาปล่อยเลย อ้าวลงไม่เอา
โอ้ยนี่ไปทอดอร่อยนี่
บอกว่า
อย่าลืมนะถ้าถึงโลได้จ่ายตังค์แล้วนะ
วันนี้วันสามร้อยอ่ะ
เราต้องหมันเลย
สามตัวร้อย
นี่กินย้อนแน่ย้อนต่อ
นะ หน่อ
กินเยอะสองที่นะที่หรอ
หน่อนี่เจ๊อะ
กินสองดวงเลยปลาอร่อยมากเลยนะ
โอ้โหสองคน
อร่อยสองดวงเลย
เหยื่อเหยื่อของจริง
เก็บดีๆนะเดี๋ยวแกใส่มือไม่ช่วยนะ ฮะป๋า
เออ
เออถ้าใส่มือเหมือนวันนั้นนี่ไม่ช่วยนะ
ให้เบ็ดดวง
อืม
ให้เบ็ดยี่ห้อใหม่แล้วเหรอดวงเบ็ดนะ
เออตัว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 หน้าบิดอะ
ว่า ว่าแล้วทำไมไม่เหมือน
ตัวหน้าบิดมันคมอ่ะ
หน้าบิดใช่
เออ
หันมาใช้จูหูหน้าบิดแล้ว
เหรอหน้าบิดดีกว่าปะ
เออไม่ไหวแล้วนะมึง ดื้อไปหน่อย
แต่มันน่ากลัวนะ จับดีๆนะ เดี๋ยวหน้าบิดนี่จับดีๆนะ
โค้งออกพอดีอะหน้าบิดอะ
ได้ปลาอะไรอีก
เทียนเขา
เทียนขาว เทียนน้อย
นั่นเนี่ยมาโชว์ปลาปลา
โอ้ต่อไปจะไม่ได้รุ่นนี้เหรอ <laughs> น้ำขึ้นแล้ว
เนี่ยตัวปลาปลาฮะปันนี่มุ้งกินเดียวตะบัดบ
ยัง
เฮ้ย
ยังนอนเจ็บต่อ
เอ้ยเดี๋ยวอาจารย์ได้เหรอ
ยังนอนจียังนอนก็เจ็บต่อละ
เดี๋ยวมาได้เชื่ออ่ะ
ไม่ยอมกินปนินะยูทูบเบอร์
ฮะ
ไม่ยอมกินปนินะ
เอาเหยื่อผิดมามั้ง
โอ้เดี๋ยวตกเขาแล้วเนี่ย
เอาเหยื่อผิดมาแล้วหยิบ
แต่เราใส่กินเนาะ
หยิบผิดแล้ว
ใส่ใส่ ใส่อะไรนมไปแล้วมั้ง
ต่อพิสูจน์แล้วใช่ไหมอาจารย์
อ่า
ตุ้งใจน้อยต่อ
อืมเราอยู่ข้างนอกอ่ะ
ที่ตรงนี้คนนี้น้อย เดี๋ยวนะเรา เดี๋ยวก็หนงละ
หน่อยไร
ได้ฮะ แล้วเหมือนเรา
แล้วต้องกินอ่ะแล้วเป็นใช้ตัว
รู้สึกยัง
อืม
เดี๋ยวตั้งก็
ตัวตัวติดตัวนี่เราเนี่ย เราตัวตัวเออ
เราคงจริงแล้ววะเนี่ย เราเต้นเราคงละ
อืม
ธรรมดา
mà tao vẫn hiểu không có chúng tao lấy nó nè cái kia cái thòng tao nó giảm nó nó
แล้วก็มาใหม่อย่าง
แต่ก็จะหนูจะสะบัดไฟเนาะ แล้วเนี่ยสะบัดไฟเนาะมาโมยงชาตินะครับออกเนาะ เดี๋ยว เดี๋ยวก็ถ่ายเนี่ยหล่อๆวิญญาณวิจารณ์เนี่ยตอนนี้จะนอนเนี่ยถึงเขาหล่อๆอ่ะ พอน้อยก็สอนได้อยู่ก็เนี่ยสะบัดเนาะเจ๊ ไปต่อได้จ้า ก็ต่อที่ยังบอกเจอนี่เจ๊อย่างเราอย่างนี้เราเป็นตรงนี้เจ๊อย่างนี้นะ
โอ้โหสวย ก็จะใส่วันฟ้าเดี๋ยวเราพูด
โอ้
โน่
โลกของพวกเธอตัวโนละอ่ะสักของอ่ะ
ต้นน้อยเนาะ
ตัวโนอ่ะ
แล้วเจอ
นอจันนอฮะ นอจันนอ
แล้ว
อืม นอจันนอ นอยังเขานอตลอดอ่ะก็มัดพอที่ไหนปลาเจ็บตัวนะแค่เหลือ
อ่า
เดี๋ยวพอเน่าให้มัน
ขั้นตอนให้มันละลายน้ำตาลปี๊บ
เอาแจกสุดแจกสุด
เออพอ กะทิ กะทิ แล้วไปทีนี้ก็เอาอันอาหารเข้าไปเคี่ยวไปนะให้มันเหนียว เสร็จปุ๊บพักไว้แล้วเจ้าก็ไปเตรียมขนมปังปั้นขนมปังปั้นไว้ทำ
เนี่ยเนี่ยราคาอีกอะราคาสุดอะ
โอ้เจ้าก็ได้
หลักสุดหลักสุด
โอ้ยเขาเฮ็ดกันหมดนะเจ้าไปเพื่อนในยูทูบเจ้าบ่รู้เรื่องที่ว่าก็เบิ่งมาแต่ในยูทูบนะ โอ้ โมเมนเดี๋ยวแล้วบัดนี้แยมโล แยมโล
ยำโลก็คือมีตั้งหลายอย่างยำโล
เอาก็เลยรู้ทีละปะเนี่ย
<laughs> มันมีสลายสี
เออเราไปอย่างนี้กัน
มีไข่มีไฟ
พอมันพอพอมันเป็นเจ้าก็เอาไปใส่รวมกันหมักหมักหมักแล้วไปนี้พอคนเสร็จเปิดแล้วก็น้ำตาล อันกากน้ำตาลนะ เทใส่โหถึงปะเนี่ยแล้วก็ใส่ถัง ปิดไว้ปีนึง ใส่ ใส่อัน อันนั้นยาไปถึงนะบ้านกระป๋องนะเรียกว่าใส่จานอะไร สามเดือนเปิดทีนึงเอาเกลือเปลี่ยนเกลือ เราห่อให้มามันก็เป็นชิปปะนะ ชิปเสร็จ แล้วก็เอามาหาอีกปะนะหากันอย่างไรปะนะมวลสารอาหารมันนะของปลานะ ว่าหาจากอันอย่างเลยปะนะเป็นหงสีขาวๆแดงๆม่วงๆอะไรอย่างเขาไม่รู้เลยดำๆไม่อย่างนะ เขามาหาปะนะชื่อมะพร้าวก็ต่อไซส์อย่างโอ้จากอันอย่างเป็นอันอย่างเลยปะนะ เฮ็ดแค่นั้นให้ให้ก็เฮ็ดได้มาทีนี้นะเอาคัด
เอาอยู่แล้วนี่นะ อยู่แล้ว
ในปลาเนาะ
เออ เอาเอาทางนั้นละ ป่าเข้าแล้วทีเนี้ย เอา ตัวผู้อีก
เก็บตัวเล็กตัวน้อยเก็บเบิด ตัวเล็ก
อย่าปล่อยอย่าปล่อย
จัดไหมจัดไหมใหญ่ไหม
เฮ้ยคือมันเลยลงแล้ว
อ้าว
เลยเสร็จแล้ว
โอ้ ตัวปลา
เอาละรู้มันได้กินในกันดีแล้ว
อย่างน้อยก็มีปลาแล้ววะ
เออ ไปบอกว่ามีปลาอยู่ มีหลักฐานแล้ว
เนี่ยบ่ได้อยู่ได้เรื่องอยู่แล้วเด้อ
<laughs> ครับ
ปรึกษาเฮ็ดเรื่องมาสัมมนากับเซียนเอกก่อน
<laughs> เอาทีนี้ตารางนี่นะ สักครู่อ่ะ
เนี่ยมันเป็นคู่ไหน
คู่คู่สี่โมงเย็น
ต้องทำใจ ก็ดูบรรยากาศไปก่อนนี่
ก็แต่น้องเราเจ้าคือว่าเก่งมาดูนะ
อืม
แต่ว่าคือบ่ต้องซื้อทีมนะซื้อที่เก่ง ลุงก็ได้ตัวให้ดิ
บอสซื้อของตะบอลนะ
เอา
ส่งส่งมาคืนเลย
โอ้อะไรวะเนี่ยทำอะไร
ตายไม่ได้
โอ้โรเล็ก
เอาพุ้นพอไปกินพุ้นแล้ววะ
ไม่น่าเปลี่ยนมือตัวใหญ่เลย ไม่ได้เปลี่ยนมือหรอ
โอ้แล้วหมุนยังไงไม่หยุดอ่ะ
เอาเอาอย่างนี้อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย เนี่ยนะ
โอ้ทางโน้นก็หลุดทางนี้ก็หลุด
โอ้มันตัวใหญ่แล้วไม่ได้ปลานี้ซับ เปลี่ยนมือหมดเลยเนาะ ปลานิลเนาะ ก็นี่แหละปลานิลใหญ่นี่แหละก็บอกนี่ไงว่าปลานิลใหญ่เปลี่ยนมือหลุดเลย ไม่ได้สักทีแล้วปลานิลน่ะ
ขนาดว่า
หาไป ก็เสียดายว่ะ กะว่าจะได้ปลานิลจะกลับบ้านสักหน่อยแล้วไม่ได้กลับบ้านนะ
ของวัวก็หลุด
ก็เปลี่ยนมือก็อย่างนี้แหละ
ขนาดแล้วมัน ก็สำคัญ
เอาแล้วเวลาเอาหลังบ้านทำไมถนัดจังอ่ะ อ่านี่อย่าพูดไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาไม้ปลาแต่มันก็มาแล้วนะ
โอ้
โอ้ไปนู่นเลย
ไกลจังอะ
ไม่แต่ปลานิลนะไป
สายมันหย่อนแล้ว
มันอยู่แล้วมันอยู่แล้วแต่ว่าถ้าเปลี่ยนมือปั๊บมันจับปั๊บมันก็ไปเลย
เออ
ปลานิลก็ดีมันนิสัยไม่ดีปลานิล
เกี่ยวกันไหมเนี่ย
ตัวใหญ่นะ ใช้ได้เลย
ก็มันหักไงมัน
ก็บอกแล้วไงว่าไม่ต้องเปลี่ยนมือ
หมุนไม่ได้
ไม่ได้
<laughs> ขี้ซ้ายกับขี้ขวา
ขัดอ่ะ
บอกแล้วมันต้องเปลี่ยนมือ
เอาไปไป
เปลี่ยนมือทีไรนี่เป็นอย่างนี้มา โอ้จะได้กลับบ้านกับเขาสักหน่อยไม่ได้กลับเลยว่ะ ไอ้ตัวเก่านี่แหละ
ไม่มีแล้ว
หาเนี่ยตีตัวเก่าแล้วนะตรงเนี้ย
ดูของฟ้าก่อน
ผมเอาไปขัดไปเมื่อกี้ปลาใหญ่
สองนะมันขี้อยู่เลย โอ้
เออจะกลับบ้านแล้วเว้ย มาอีกแล้วปลาตะเพียนน้อย
เหรอ อ้าว วันนี้ทำไมไม่มา เราอุดได้เยอะเลยวันนี้
<laughs>
อุดได้เยอะเลย เยอะได้เยอะได้ประมาณกี่ตัวไม่รู้แต่แต่นับได้ ผมไม่ได้เอาเบ็ดมาไปทุ่งนามาเลย ไปนาเลยมามามาแวะก็ ไม่ได้ ไม่รู้ว่าได้กี่ตัวแล้ว โอ้ลมแรงจังอะ โอ้มันขึ้นแรงอะพี่ โอเคเดี๋ยวยังไงเดี๋ยว ไปอ่าถ้าได้ไปอ่ะพี่ มันมีอ่ะอยู่ข้างบนอ่ะ ติดรถกินตามนั่นแหละอยู่ของผมเด้อ
บ่แท้บ่
ลมเดียวมันก็
ลมว่า
ลอยกันแท้
คนเรามันมองไปต้องเป็น
แม่หนองตายเอง
จึ๊บโอ้ เออ กะไปพวกกล้อง
ซื้อหมอหวัดนะ
ปลาแดง
หมอเรื่องเข้าไป คือเนี่ยเรียกเขานะหวัดนะ
หลุดแล้ว โอ้ปลาแดง ปลาตะเพียนปลาแดง
โอ้ได้นะบอได้ก็ได้นะบอ แกเลี้ยวไว้อีกก่อนนะแกเลี้ยวมาจากการจำเงินเงี้ยนะ
เออ
เออ
โอ้ยมาขึ้นมาขึ้นมา
เออชื่อหมาชื่อหมาก่อนจะเจอก่อน
โอ้มันนี่กินพนันมันไหวเลยบอกแล้วโอ้
เออ
วันนี้เอาปลาไปขายได้ยังบอกเลย
ป้าก็บอกขี่รถมาห้าแกได้เอาปลาไปให้แกได้ก่อน พูดโทษนะเว้ย
อ่าล็อกล็อกคือห้องจังไงล่ะ
อ่าเห็นว่ามัน
เออปลานินมาแล้ว
ตารางดึงเอาดึงเอาเลยปะเนี่ยอ่ะ อ่ะ
เอาเอาอีกแล้วเตี๋ย
อ่ะอ่ะ โอ้เรากินกันฮะเดี๋ยวไว้เจอกับตะนงมือเลยเด้อ
เอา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 อย่าปล่อยอย่าปล่อย
ไอ้พวกมันได้ไฟมึงก็ได้ เพราะว่าเก็บมือนะวันนี้นะ
เหรอ
อ๋อดึงเข้านะ กลางนะ
มันกลับไปแล้วนะปั๊บ
บาด บาดเลยบาดเลย เพราะว่าน้ำมันขึ้นมาไปแล้วมันมันเป็นนูมเด้ดูได้อะมันมันขึ้นมา เออ
นางเงี้ย จังโมงแล้วล่ะ สิบหกนาฬิกา สี่โมงสิบหกนาฬิกา
บอบอ หน่อย คือตั้งเต้าอะไรนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกคนแล้วกันอยู่เบอร์คนนึง
อืด โอ้คือหนักกันละ เออ
เข้ามาไหวไหมล่ะ ไปแล้วเหรอไปแล้วบัสไปแล้ว โอ้ แม่งเอ้ยมันนี่นะ เฮ้ยคือหนักคือหนักเลย
โอ้ตัวมันมากวะ
ที่ไล่ๆกับตัวมันนี่นะไอ้เนี่ยเอาขึ้นก่อนให้มันขึ้นก่อน
เดี๋ยว
เออให้มันกดสวนก่อน
เอามือ บอกว่ามันเอาทักที่กันนะ เฮ้ย ตีแล้วมันก็ตีอย่างเงี้ยมันมันตอบแบบเราก็ไม่นั่น
เอาอีกจากช็อตเดี๋ยวนะเอา หลุดละ